อันที่หนึ่ง ชัยชนะที่แท้จริงอันที่สอง ลุงแม่ทัพทำให้ คนไทยกลับมา รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
กำลังใจนะครับซึ่งต้องขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าการ์ดที่นักเรียนได้มอบให้นะครับเป็นการส่งกำลังใจนะครับจากคนรุ่นเหล่าทหารนะครับพร้อมกับคุณลุงของเรานะฮะที่มานะครับกำลังบันทึกภาพอยู่นะครับ ซึ่ง
อ๋อแล้วขออภัยด้วยค่ะพิธีกรไม่ทันเห็นค่ะมัวแต่ชื่นชม
แง่มุมหนึ่งนะครับของท่านพลโทบุญสินนะครับที่ทำให้เราจดจำ
ใกล้ชิดกับท่านแม่ทัพแน่นอนนะคะ
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวท่านจะเดินไปตามเส้นทางที่ท่าน
ตรีราชินูทิศนะครับขอขอบพระคุณพลโทบุญศรีภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองและคณะที่ได้ให้เกียรติกับ
เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำ
เซลฟี่กันอย่างล้นหลามนะ
ครับ
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น